ทายดูครับว่าตัวไหนเป็นเพศผู้เพศเมียครับ สองตัวนี้กบสองตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นเพศผู้ อีกตัวหนึ่งเป็นเพศเมียลองทายดูสิครับ หลายท่านทายถูกนะครับ หลายท่านทายไม่ถูกอ่าเฉลยตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเพศเมีย สังเกตภายนอกก็คือลำตัวจะใหญ่ครับ อันนี้ก็มีอายุเท่ากันนะครับ ปีกว่า หนึ่งสังเกตที่ตัวกบมันจะตัวใหญ่ และอันที่สองสำคัญมากตัวนี้ก็คือดูตรงใต้คางตรงนี้ครับ ใต้คางตรงนี้ถ้าเป็นตัวเมียมันจะไม่มีถุงลมนะครับ อันนี้คือลักษณะของเพศเมีย อ้าวเพศผู้เหรอครับเป็นยังไงก็อย่างนี้ครับหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเทียบใส่กันแล้วนะครับ เพศผู้อายุเท่ากับตัวเมีย เพศผู้จะตัวเล็กนะครับ อันที่สองก็ดูจากใต้คางเหมือนกันครับ ใต้คางตรงนี้จะเรียกว่าถุงลมสีดำๆตรงนี้ครับ สีคล้ำๆสีน้ำตาลตรงนี้ ตัวนี้เป็นเพศผู้แน่นอน เวลากบมันร้องมันก็จะมีไอ้ตรงนี้ถุงลมตรงนี้พองออกมาครับแล้วนี่คือลักษณะของเพศผู้และเพศเมีย มีความแตกต่างกันด้วยประการฉะนี้นะครับ